ตอนนี้พรี่กำลังสู้กับจิตใจตัวเองว่าลูป้า rerun มาทั้งทีอย่างนี้ จะจัดขัดสามมันดีไหมเนี่ย แย่ละ แต่ไหนๆตัวใหม่ก็จะมาแล้วแถมเมืองใหม่ก็กำลังจะมาแล้วด้วย เอาไงดีวะเนี่ยกู เพชรพี่ก็ไม่ได้เหลือเยอะอะไร เก็บการันตีเอาไว้สำหรับตัวหน้า งั้นก็เออ ซื้อเก็บไว้สักอันคงไม่เป็นไรเออจริงๆ แต่กูไม่เปิดนะเบล กูไม่เปิดนะ
อ๋อโอเคแล้วเราไม่เปิด
กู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 ไม่เปิดสี่หกลูป้าหรอก เชื่อกูสิ กูจะเป็นแบบเอลป่าวะ ลงไปตายไอ้เหี้ย แล้วมึงก็จะยิ้มเห็นกูหลุดเลทไอ้เหี้ย ภายในสามสิบโลเนี้ยแน่ๆมันออกมาหนึ่งตัว และถ้าหากกูเก็บไอ้แต้มลุงอีกสี่สิบไม่อีกสามห้า กูก็จะแลกได้อีกตัว คือขัดห้ามันอยู่ในมืออยู่แล้ว แต่ว่าตัวที่หกน่ะไม่แต่เราไม่เปิดเบลเรา
แต่ขัด เออ
ถึงแม้ถึงแม้เวลามันจะเหลืออีกตั้งเยอะกว่า patch ใหม่จะมาแต่ว่าแบบเราก็เปิดเปิดเล่นมันก็ไม่ดีเออเราต้องดองไว้ไงเออต้องดองไว้
เราต้องลองว่าตัวใหม่ๆไงเออเปิดทีมไงเออ
จะไปจะไปเออจะไปเปิดตัวที่แบบเก่งอยู่แล้วทำไมทีมเก่งอยู่แล้วอ่ะจะไปเปิดซ้ำให้มันแบบ แบบเพิ่มไปก็ไม่มีประโยชน์กับ account ทำไมอ่ะเออ
อืม ไม่ทำอะไร
แต่กูมาแล้วเบล ไม่แต่แต่ไม่เปิดแล้วเบลไม่เปิดแล้วไม่เปิดแล้วนะเก็บเก็บแล้วเก็บแล้วเก็บไปชีสาแล้วเก็บไปชีสาแล้วไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วพอแล้วพอแล้ว
เออเก็บแล้วเก็บแล้วเก็บแล้ว
จริงๆเราดันโลถึงเจ็ดสิบเป็นหลุดก่อนก็ถือว่าดีไงจริงจริงจริง กูว่ารอบเนี้ยมันออกมาสองตัวติดกันว่ะ เชื่อกูดิเชื่อกูดิ
จริงจริงครับ
จริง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 
จริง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 
ตัวที่สองมาแล้วตัวที่สองมาแล้ว
ตัวของมาแล้วมาแล้ว
สามสี่แปดแต่ว่าเจ็ดพันเนี่ยเบลมันมาขนาดนี้แล้วก็เปิดเลยเฮีย
เปิดเลย
มาขนาดนี้แต่กูว่ามัน early ว่ะเชื่อกูดิ
เอ้ยรถไฟไม่ได้เลย ทองทอง
เออพอแล้วเหรอ
เออพอพอพอ
อ่ะซื้อซื้อไปก่อนซื้อไปก่อนแต่กูว่าภายในยี่สิบโลเนี่ยเบล ไม่มึงก็กูที่จะเป็นฝ่ายชนะระหว่างคีระเพราะว่าฉันคือเอลยังไงล่ะ เชื่อกูสิ ไม่ไม่ไม่มันเหลืออีกสิบโลไงยังเหลืออีกสิบโลเออเออยังเหลืออีกสิบโลแต่ว่ารอบเนี้ย
โลสิโลสิ
เราจะได้รู้แล้วว่าคีระหรือเอลจะเป็นฝ่ายชนะว่ะ
แต่ว่าแมปอะ
แต่ว่าแมปก็ยังไม่ได้เดินเลยว่ะหรือว่า
เออเปอร์เซ็นต์ยังไม่เต็มเลยเนี่ยกูว่า
อุ๊ยไอ้เหี้ยจากการที่เก็บอยู่ดีๆอยู่ๆระเบิดหมดตัวกลายเป็นสี่หกไอ้เหี้ยเหี้ยนะ
ไอ้เหี้ย
เมืองหน้าจะมาอยู่แล้วไอ้เหี้ยระเบิดซีระเบิดลูป้า
ลงทุนเขาเรียกว่าลงทุนระยะยาว
ไม่ไม่คือจริงๆอะลูป้ามันเป็นแกนไงมันไม่ใช่ตัวตี
เออ
สองอะคือสุดแล้วคือถ้ามากกว่าสองอะคืออวยตัวละครแล้วแต่ถามว่ากูอวยไหม เออกูอวยแหละเออยังลงคลิปไม่ได้แล้วเบลไม่ถึงสี่หกลงคลิปไม่ได้แล้ว
ไม่ได้ไม่ได้ต้องไปไปหาเพิ่มแล้ว
no <laughs> no ไม่ถึงสี่หก no
เหี้ย
มันเป้งครั้งเดียวแต่ไม่เป็นไรเราให้เจ็บแค่ตีไงเราเหลือ skill เดียวแล้ว
ใช่ เพราะเราเก็บเราเก็บเป็นครบเรามาสแต็กรอบนี้แล้วเดี๋ยว
แต่มันจะ ไม่ no โอ้ยอย่าจะจะจะอะไรอย่าอย่า no แอคหล่อเลย Together we how นะเราหอนด้วยกันนะ
จุดเดวีห้า
นี่แอคเลยออร่าฟาร์มคู่ ไม่โหนแล้วเมื่อกี้มอนตายแล้วเลิกโหนเลิกโหน เฮ้ย Five Nights at Plushie เออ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 
โอเคไม่เป็นไร มีชั้นกับสักมีชั้นกับพี่ฟิวอยู่เดี๋ยวไปทำต่อ เอ้ย
เฮ้ยอะไรเอออะไรอะไรเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นเฮ้ยหนู ทำไมรู้ป้ามองงั้นน่ะหรือหรือว่าจะบอกว่า ซีหกจะมาละจริงๆแต่ว่ามันถึงเวลาแล้วครับน้องรักจังหวะนี้แหละพี่ว่าสีทองมาละ
What does our loyal client wish to inquire about today?
เกือบแล้วเกือบแล้วเกือบตกใจละ
Oh, is a new match calling?
เฉยๆครับน้องๆเฉยๆครับซีหกครับซีหกไม่ใช่ว่าตอนแรกเราบอกว่าเราจะดองเหรอวะ